มาดูการทำจ๊อซุปเปอร์พรีเมียมสูตรเฉพาะของที่ร้านเรานะคะ เริ่มต้นด้วยเนื้อปูเคล้าเครื่องเทศนะคะ แล้วก็มาวางบนฟองเต้าหู้ วางกลางด้วยก้อนกรรเชียงปูนะคะห่อให้เรียบร้อยแล้วก็มัดนะคะนึ่งร้อนๆแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ ไม่มีมันเลยนะคะ ตัวนี้ก่อนทานนะคะนำมาคลายความเย็นนะคะ เราส่งแบบห้องเย็นเนาะ เราก็นำมาคลายความเย็นนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นลูก แล้วก็ลงทอดได้เลยนะคะ สินค้าแช่ฟิตเก็บได้นานเป็นเดือนนะ แล้วนี่ค่ะดูข้างในกันนะคะ เป็นก้อนกรรเชียง รอบนอกเนี่ยก็คือเป็นเนื้อปูเคล้าเครื่องเทศนะคะ นี่ ตัวนี้ภูมิใจเสนอเลยเป็นสินค้าขายดีของที่ร้านเราเลยนะคะ จะเน้นคุณภาพเน้นความสดของเนื้อปูกันเลยนะ ส่งถึงบ้านทั่วไทยนะคะ 1 แพ็คบรรจุ 10 ลูกนะคะ 2 เส้น 10 ลูกนะคะ 370 บาท นะ ไม่มีส่วนผสมของเนื้อหมูและเนื้อไก่ 100% ค่ะ สั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจเจ๊ปลาจ๊อปูส่งถึงบ้านทั่วไทย